สำหรับคนที่กำลังมองหาร้านเติมเกมมือถือราคาถูก ปลอดภัย ผมก็แนะนำนี่เลยครับ เรือจีโร่ครับ เพื่อนๆที่สนใจสามารถคลิกที่ลิงก์ด้านล่างเพื่อเข้าไปสอบถามราคาก่อนเติมได้เลยนะครับ เพราะราคาเนี่ยมันอาจจะมีเปลี่ยนแปลงขึ้นลงนะครับ ตามค่าเงินของแต่ละวันนะ แต่รับรองว่าถูกแน่นอนครับ โอ้ยสื่อสวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ DaNe Channel สำหรับวันนี้เราก็มาอยู่เกม เจ็ดบาปกันอย่างเช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็จะพาเพื่อนๆไปดู Preview Patch Update ของวันพรุ่งนี้กันครับ บอกเลยว่ารอนานมากนะครับ สอง อาทิตย์นี้ความยาวเนี่ยรู้สึกเหมือนเป็นเดือนนะ แต่ในที่สุดลูกรักของผมเนี่ยก็จะ Update เข้าเกมในวันพรุ่งนี้แล้วนะ ก็จะเป็นใครนะครับ เดี๋ยวเราไปดู Preview Patch Update วันนี้กันเลยครับนี่ครับ แจ้งปิดปรับปรุงและ Update ในวันที่ ยี่สิบสอง เดือน สอง นะครับสำหรับวันพรุ่งนี้นะครับ ตัวเกมเนี่ยจะมีการปิดเซิร์ฟตั้งแต่เวลาเที่ยงจนถึงบ่ายสองโมงครึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆก็อย่าลืมมา log out ออกเกมก่อนช่วงเวลาเที่ยงตรงด้วยนะ เพื่อป้องกันข้อมูลเสียหายนะครับสำหรับคอนเทนต์นะครับ วันนี้เนี่ยบอกเลยว่า Update มาแบบจัดหนักจัดเต็มมากครับ กับกิจกรรมวาเลนไทน์นะครับที่ผ่านมาแล้ว หนึ่ง อาทิตย์นะ ก็จะมีเป็นอัศวินคนใหม่นะครับ คอนเทนต์ใหม่ แพ็กเกจใหม่ Update ระบบกิจกรรมใหม่ แล้วก็กิจกรรมกับแพ็กเกจที่สิ้นสุดลงนะครับ มาหัวข้อแรกของเรากันก่อนเลยครับ อัศวินคนใหม่นะครับ รอบนี้สุ่มสุดพิเศษวาเลนไทน์ความป่าเถื่อนแสนหวานเมลัสคิวล่าแห่งความยึดมั่นนะครับสำหรับตัวละครวาเลนไทน์ limited ปีนี้นะครับ หวยมาลงที่น้องเมลัสคิวล่านั่นเองครับ เย้ โอ้โห เพื่อนๆลองดูครับ ชุดน้องล่านี่เซ็กซี่มากนะ และสำหรับตู้วาเลนไทน์ปีนี้นะครับ ต้องบอกว่าพิเศษมากๆ เพราะว่ามันจะเป็นตู้รวมเหล่าอัศวินเทศกาลนะครับ ที่สำคัญทั้งตู้เนี่ยรู้สึกว่าจะมีแต่สาวๆทั้งนั้นเลยนะครับสำหรับ line up ตู้วาเลนไทน์นะครับ มีอะไรบ้างนะ ก็เดี๋ยวผมให้เพื่อนๆดูเลยแล้วกัน ตู้นี้นะครับมันจะเป็นตู้ mileage นะครับ ถ้าเราเก็บครบ หกร้อย แต้ม เราจะสามารถเลือกตัวละคร หนึ่ง ตัวนะครับ จาก ห้า ตัวนี้ได้นะ จะมีเป็นน้องล่าตัวใหม่นะครับ derieri ตัววาเลนไทน์ปีที่แล้วนะครับ แล้วก็สามสาวนะครับวาเลนไทน์ของปีก่อนหน้าอีกทีนะ และสำหรับน้อง Elaine กับเหล่าดูอิดนะครับ เพื่อนๆก็อาจจะแบบเฮ้ยตัวละครพวกนี้เนี่ยมันเป็นตัวละครเก่ามากนะครับ เอาไปสู้เนี่ยคอนเทนต์ไหนเนี่ยก็รู้สึกว่าจะไม่มีใครใช้นะครับ แต่ว่าอย่าลืมไปนะว่า สาม ตัวนี้เนี่ยมันเป็นตัวพิเศษนะครับ ที่จะสามารถช่วยเราฟาร์มของอัปเกรด costume ได้นะ ก็บอกเลยว่าทั้ง สาม ตัวนี้นะครับไม่ได้มาบ่อยๆนะ แล้วก็ที่สำคัญถ้าเกิดใครที่เพิ่งเล่นไม่มีตัวละครฟาร์มนะครับ แล้วก็เขาเรียกว่าอะไรอ่ะขยันเล่นนะครับ แบบจริงจังในการเล่นเนี่ย ผมว่า สาม ตัวนี้นะครับมันเป็นตัวที่สำคัญมากๆนะ เพราะถ้าเราอัปเกรด costume ตัวละครได้หลายตัวนะครับ นั่นก็หมายความว่าเราเนี่ยก็ยิ่งเก่งขึ้นไปอีกนะซึ่งตู้นี้นะครับตัวละคร pick up เนี่ยมีเพียงตัวเดียวเลยเพื่อนๆ คือน้องล่านะครับ โอกาสออกอยู่ที่ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะ ส่วนตัวละครอื่นๆในตู้นะครับ line up ก็จะตามนี้เลยนะครับสี่ตัวแถวบนนะครับก็จะเป็นตัวเหล่าวาเลนไทน์ปีก่อนๆนะ นอกจากนี้ก็ยังมีน้อง diane ฮาโลวีนนะครับมาโทนาฮาโลวีนน้อง diane ชุดเจ้าสาวนะครับแล้วก็มีเซตว่ายน้ำด้วยนะ Hawk กับ Elizabeth นะครับ merlin แล้วก็น้องร็อกซี่นะครับสำหรับตู้นี้นะครับเอาจริงตัวที่น่าสนใจก็ถือว่าค่อนข้างเยอะนะครับอย่างเช่นมาโทนานะครับมาโทนาเนี่ยบอกเลยว่าตอนนี้ขึ้นหิ้งไปแล้วนะสำหรับตัวละคร พี วี อี นะครับแล้วก็จะมีเป็น merlin ว่ายน้ำนะครับใครที่เป็นสาย พี วี พี เนี่ยน่าจะรู้ซึ้งถึงความสามารถของ merlin ว่ายน้ำกันเป็นอย่างดีนะแล้วก็ยังมีตัวใหม่นะครับอย่างเมลัสคิล่าแล้วก็เหล่าวาเลนไทน์ตัวเก่านะครับที่ไว้เก็บอัปเกรด costume ด้วยนะครับก็เอาจริงตู้นี้เนี่ยผมว่ามันเป็นตู้ที่ดีตู้หนึ่งเลยนะเพียงแต่ว่า เวลา timing เนี่ยมันไม่ดีเพื่อนๆเพราะอะไรนะครับเพราะว่าหลังจากวาเลนไทน์นะครับอีกสองสัปดาห์เนี่ยรู้สึกว่ามันมีข้อมูลหลุดมาแล้วนะว่า phase ต่อไปนะครับกำลังจะมาเพื่อนๆและจากข้อมูลที่มันหลุดออกมาก่อนหน้านี้นะครับสักพักใหญ่ๆแล้วเนี่ยก็จะเป็น Elizabeth ธาตุแสงนะครับเพราะฉะนั้นตู้นี้นะครับถ้าเกิดใครที่มีเพชรไม่เยอะจริงๆนะครับผมแนะนำว่าให้ข้ามจะดีที่สุดนะแต่ว่าถ้าเกิดใครที่มีเพชรเยอะแล้วก็มีตัวโออยู่ในตู้นี้มีตัวที่อยากได้อยากจะใช้นะครับเอาจริงตู้นี้ผมว่าเป็นตู้ที่ดีตู้หนึ่งนะสามารถเปิดได้ครับก็หลังจากวิเคราะห์ตู้เสร็จนะครับเดี๋ยวความสามารถของน้องล่าเนี่ยผมย้ายไปพูดท้ายคลิปอีกทีแล้วกันนะเรามาดูข่าวสารให้จบก่อนนะครับต่อมาคอนเทนต์ใหม่นะครับจะมีการเพิ่มหอคอยแห่งการฝึกฝนชั้นที่ สิบหกถึงสิบแปด นะครับของรางวัลก็ตามนี้เลยนะนอกจากนี้ก็จะมีเซต artifact ใหม่นะครับเอาจริงช่วงนี้นี่มีเซต artifact ใหม่มาทุกอาทิตย์นะครับสำหรับอาทิตย์นี้เนี่ยก็จะเป็นเซตของวันวาเลนไทน์นะครับแน่นอนช่องทางการรับนะครับเพื่อนๆสามารถรับได้จากกิจกรรมทั้งหมดเลยนะส่วนความสามารถของเซตนี้นะครับน่าสนใจมากๆเมื่อเริ่ม turn พวกพ้องจะสามารถเพิ่มความสามารถด้านพลังชีวิต สิบเปอร์เซ็นต์ แก่พวกพ้องที่มีพลังชีวิตต่ำกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นระยะเวลาหนึ่ง turn ครับก็สำหรับเซต artifact ใหม่นะครับเอาจริงไม่ต้องคิดอะไรมากเพื่อนๆควรจะทำเก็บไว้ให้ครบนะเพราะว่าถ้าเกิดถึงเวลามันจะใช้เนี่ยเราจะได้มีใช้นะครับและนอกจากนี้ครับยังมีการเพิ่มอัศวินใหม่ในตู้สุ่มแบบถาวรด้วยนะครับต้องบอกว่าเร็วมากๆนะน้องสกาดินะครับก็ใครที่อยากจะได้น้องสกาดินะครับดองตั๋วไว้เยอะไปลองเปิดหากันได้นะต่อมาครับจะมีการปรับโบนัสสนับสนุนตั๋วกวาดล้างรายวันฟรีนะครับให้อยู่แบบถาวรก็คือหลังจากนี้เนี่ยทุกวันนะครับเราจะสามารถใช้ตั๋วกวาดล้างได้ฟรีวันละห้าใบนะครับตรงนี้เนี่ยก็น่าจะช่วยผู้เล่นใหม่ได้ดีนะแต่ว่าถ้าผู้เล่นเก่าๆอย่างเรานะครับผมเชื่อว่าตั๋วเนี่ยน่าจะล้นกันอยู่แล้วนะต่อมาแพ็กเกจใหม่ครับอันแรกเนี่ยก็จะเป็นตั๋วพร้อมเพชรนะครับก็สำหรับแพ็กเกจใหม่นะครับก็มีมาถึงสี่แพ็กเกจให้เราเลือกสรรนะก็ใครอยากจะจัดแพ็กเกจไหนเนี่ยก็ลองจัดกันได้นะครับส่วนราคาเนี่ยเดี๋ยวอาจจะต้องรอเช็คพรุ่งนี้อีกทีนะและถ้าเกิดใครอยากเติมราคาถูกนะครับก็อย่าลืมไปใช้บริการเรือจีโร่ได้นะครับอันนี้สะดวกปลอดภัยถูกกว่าเติมเองแน่นอนครับต่อมานะครับการแก้ไขระบบสำหรับรอบนี้เนี่ยจะมีการถอนการขายทั้งหมดแบบอัตโนมัตินะครับแล้วก็จะมีการปรับปรุงร้านค้าแปลงโฉมนะครับคือต่อจากนี้เนี่ยมันจะสามารถใช้ฟิลเตอร์ได้แล้วนะก็จะเลือกได้นะครับว่า เราต้องการหาของอะไรอยู่นะครับ ของที่มีแล้ว ของที่กำลังลดราคา ของที่ขายจำกัดเวลา ของที่ใช้แต้ม Royal Point ซื้อหรือว่าของทั่วไปนะครับ ตรงนี้เนี่ยก็น่าจะทำให้เพื่อนๆ สะดวกในการหา costume ได้มากขึ้นนะ นอกจากนี้ก็ยังมีการเพิ่มปุ่มซ้ายขวานะครับ ให้เราตรวจสอบ costume ได้ง่ายมากขึ้นกว่าเดิมนะ และมีการปรับปรุง เอ ไอ นะครับในศึกชิงชัยอัศวินและศึกแบบกระชับมิตรด้วยนะ ซึ่งการปรับปรุงนี้นะครับเขาบอกว่าจะปรับปรุงให้ใช้ skill โจมตีเดี่ยวกับอัศวินที่มีพลังชีวิตต่ำสุดเป็นอันดับแรกนะครับ ก็ลองดูนะครับไม่แน่เราอาจจะสามารถใช้ประโยชน์จาก เอ ไอ ตรงนี้ได้นะ แล้วก็จะมีการแก้ไข bug ประจำ patch นะครับยิบๆย่อยๆนะ อันนี้ผมก็ขอข้ามแล้วกัน ต่อมากิจกรรมใหม่ครับ อัปเดตฉลองวาเลนไทน์นะครับ ก็เดี๋ยวมาดูว่ามีอะไรบ้างนะครับ อย่างแรกนะครับ เพิ่ม costume เทศกาลวันวาเลนไทน์นะครับ costume ใหม่ปีนี้เนี่ยมี สอง ตัวละครนะครับที่ได้รับจะมีเป็นพายุหมุนจุติ ปฏิญาณแห่งแสงซาริเอลนะครับกับผู้พิทักษ์แห่งสนามรบคู่สมรสของรัชทายาทบรุนฮิลครับสำหรับ costume ที่อัปเดตมาในปีนี้นะครับถ้าให้ผมพูดตรงๆนะ เอาจริง สอง ชุดนี้เนี่ยเป็นชุดที่เพื่อนๆสามารถข้ามได้เลยนะครับ ไม่จำเป็นต้องมีนะ ถึงแม้ว่ามันจะมีเวลานะครับที่มันจะแยกขายอยู่นะนี่ ตั้งแต่วันที่ แปด เดือน สาม นะครับ ไปจนถึงวันที่ ยี่สิบสอง เดือน สาม นะ เอาจริงชุดเนี่ยต้องบอกว่าชุดมันน่ารักมากนะครับ โดยเฉพาะน้องบุญฮิวนะครับ แต่ว่าทำไมผมถึงบอกว่าข้ามได้นะครับ เพราะว่าเอาจริงบุญฮิวเนี่ยคอนเทนต์ที่ใช้น้องเนี่ยมันค่อนข้างจำกัดนะ แล้วก็ส่วนมากมันจะเป็นคอนเทนต์ พี วี อี ซะส่วนใหญ่นะครับ ที่สำคัญบุญฮิวนะครับ มันไม่ใช่เป็นตัวที่แบบบังคับใช้ต้องมีในทีมนะ คือตัวที่สามารถใช้แทนบุญฮิวได้ ปัจจุบันนะครับ patch ปัจจุบันเนี่ยมีค่อนข้างเยอะนะครับ ดังนั้นใครที่จะซื้อชุดน้องบุญฮิวเนี่ยผมก็แนะนำว่าควรจะอวยนะ <laughs> ค่อยซื้อนะครับ ส่วนซาริเอลร่างใหม่นะครับ ชุดซาริเอลร่างใหม่เนี่ยมันเป็นชุดที่มันไม่เข้ากับเซต skill ในตอนนี้นะครับ สิ่งที่ซาริเอลขาดอยู่จริงๆนะครับ ปัจจุบันเนี่ยมันขาดส่วนอาวุธอยู่แค่ส่วนเดียวเท่านั้นนะ ซึ่งส่วนอาวุธที่เพิ่มเข้ามาในชุดวาเลนไทน์นะครับ มันเป็นเพิ่มอัตรา critical กับ damage critical เพื่อนๆสำหรับซาริเอลเนี่ยเซต skill ของเขานะครับ มันจะเป็นตัว taunt ตัวแทงนะ ไม่ใช่ตัว damage ครับ เรียกได้ว่าได้อัตรา cri กับ damage cri มาเนี่ย มันเหมือนไม่ช่วยอะไรนะ ที่ได้จริงๆเนี่ยก็เพียงแค่พลังโจมตีเท่านั้นครับ ซึ่งก็จะมีเพื่อนๆบอกว่า อ้าว มันขาดส่วนอาวุธหนึ่งชิ้น เราก็ควรจะซื้อส่วนอาวุธหรือเปล่า ซึ่งถ้าพูดตามหลักการเนี่ยมันก็ใช่เพื่อนๆ เราควรจะซื้ออาวุธนะครับ เพราะว่ามันได้พลังโจมตีทำให้ตัวละครเนี่ยมันได้ค่าพลังต่อสู้เพิ่มขึ้นนะ เพียงแต่ว่าซาดิเอลนะครับ จากข้อมูลหลุดก็นี่ครับ ผมขึ้นรูปให้เพื่อนๆดูนะ คือมันจะมีชุดซาดิเอลชุดใหม่นะครับ ได้จากเอาแต้ม Hawk Pass ไปแลกในรอบต่อไปนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดไม่รีบจริงๆเนี่ยผมแนะนำว่าให้เพื่อนๆรอนะ แล้วก็รอแลกจากแต้ม Hawk Pass เอาน่าจะดีกว่านะครับ ซึ่งผมคิดว่าชุดจากแต้ม Hawk Pass เนี่ยมันคงไม่เพิ่มอัตรา cri แล้วก็ damage cri ซ้ำกับชุดวาเลนไทน์แน่ๆนะ แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ชอบชุดน้องซาริเอลแล้วก็อยากจะเผื่ออนาคตเนี่ยผมว่าซื้อทิ้งไว้ก็ได้นะ เพราะว่าชุดนี้เนี่ยมันขายจำกัดเวลานะครับ แล้วก็อนาคตอาจจะมีซาริเอลตัวใหม่นะครับที่อาจจะได้ใช้อัตรา cri กับ damage cri ก็เป็นไปได้นะ นอกจากนี้จะมีการ rerun costume เทศกาลวาเลนไทน์นะครับตัวละครเก่าๆด้วยนะ ก็สำหรับชุดเหล่านี้นะครับเพื่อนๆคนไหนที่มีตัวละครแล้วอยากจะฟาร์มวัสดุอัปเกรด costume เพิ่มเติมนะครับก็อย่าลืมมาซื้อกันได้นะตรงนี้ ต่อมาอีเวนท์ที่สามครับรางวัลเช็คชื่อวาเลนไทน์นะครับก็ ผมว่าอันนี้แหละน่าจะเป็นกิจกรรมที่ถูกใจเพื่อนๆหลายคนที่สุดละได้เพชรฟรีนะครับวันละสามเม็ดติดต่อกันสิบสี่วันนะครับรวมแล้วสี่สิบสองเม็ดเหมาะแก่การเก็บไปเปิดตู้เฟสมากนะครับสี่สิบสองเม็ดนี้ต่อมาอีเวนท์ที่สี่นะครับ Quest World Valentine นะครับของรางวัลที่ได้นะครับก็จะตามนี้นะมีเพชรสามเม็ดด้วยนะครับอีเวนต์ต่อมาอีเวนต์ที่ห้านะครับกิจกรรมวันวาเลนไทน์เราจะต้องทำการมอบช็อกโกแลตให้แก่อัศวินแต่ละคนพร้อมรับแพ็กเกจการ์ดวาเลนไทน์และตาปลุกพลังแบบครบเซตนะครับก็กิจกรรมนี้เนี่ยน่าจะเหมือนกิจกรรมเก่าๆนะครับที่เคยผ่านมานะเป็นการมอบของขวัญนะครับแล้วก็รับของรางวัลนะสำหรับตัวละครที่เราต้องมอบของรางวัลให้นะครับก็จะมีหกตัวนะครับของรางวัลที่ได้เนี่ยก็ตามนี้เลยนะและสำหรับของที่เราต้องเอาไปมอบนะครับเราก็จะต้องทำผ่านกิจกรรมโรงผลิตช็อกโกแลตวาเลนไทน์ตรงนี้นะครับมันก็จะมีสูตรของมันอยู่นะว่าจะต้องใช้อะไรบ้างนะครับซึ่งวัตถุดิบนะครับในการทำช็อกโกแลตเนี่ยเพื่อนๆก็สามารถรับได้จากภารกิจรายวันด้วยนะมันจะมี quest นะครับให้เราทำนะว่าต้องทำอะไรบ้างนะครับและนอกจาก quest เนี่ยก็ยังสามารถแลกได้ในร้านค้าเหรียญโดยจะสามารถแลกได้อย่างละหนึ่งชิ้นต่อวันนะครับแล้วก็จะมีเป็นนมกับผงช็อกโกแลตเนี่ยจะได้จาก quest หลัก stage ฟรีหอคอยช็อกโกแลตสงคราม Final Boss แล้วก็หอคอยแห่งการฝึกฝนนะครับสูงสุดอย่างละสิบห้าชิ้นต่อวันนะครับต่อมากิจกรรมที่หกนะครับกิจกรรมส่งเหรียญมิตรภาพนะครับในร้านค้านะครับก็จะมีขายกล่องจำกัดเวลานะครับจะเป็นกล่องพิเศษวันวาเลนไทน์นะที่เราสามารถเอาเหรียญมิตรภาพเนี่ยไปแลกกล่องนี้ได้นะครับซึ่งของรางวัลในกล่องนะครับมีโอกาสได้ของตามนี้นะก็ถ้าดีที่สุดเนี่ยผมว่าน่าจะเป็นหินม่วงนะครับปลด UR ห้าชิ้นนะซึ่งเราสามารถแลกได้วันละหนึ่งกล่องเท่านั้นนะครับใช้ หนึ่งพัน เหรียญมิตรภาพนะแล้วก็เหรียญมิตรภาพเนี่ยเขาบอกว่าในช่วงระยะเวลากิจกรรมนะครับมันจะได้เพิ่มสามสิบชิ้นด้วยนะเวลาส่งนะครับพูดง่ายๆคือมากกว่าเดิมสิบเหรียญนะต่อมาอีเวนท์ที่เจ็ดครับโอ้โหบอกเลยกิจกรรมเยอะจัดนะครับกิจกรรม drop กล่องช็อกโกแลตนำโชคนะครับสำหรับช่องทางการรับกล่องช็อกโกแลตนำโชคนะครับจะได้จากสงครามบอสศึกทำลายล้างถ้าฝึกตนแล้วก็สงครามบอสกลุ่มอัศวินนะครับจะสามารถรับได้ว่าสูงสุดวันละสามชิ้นนะซึ่งของรางวัลที่สุ่มได้นะครับก็จะได้ของรางวัลตามนี้นะอีเวนท์ที่แปดนะครับแต่งโรงเตี๊ยมในช่วงระยะเวลานะครับโรงเตี๊ยมของเราเนี่ยมันก็จะเซตเป็นธีมวาเลนไทน์ให้นะอันนี้ก็จะเป็นอันเก่านะครับไม่ใช่อันใหม่นะ แล้วก็ต่อมากิจกรรมที่เก้านะครับกิจกรรมต่อสู้นะครับสัปดาห์นี้เนี่ยก็จะมีสองอันนะครับจะมีรางวัลเคลียร์ครั้งแรกเนี่ยเป็นสร้อยคอนะครับกับไอเทมตีบวกนะครับก็อย่าลืมไปเคลียร์กันด้วยนะได้เพชรเพิ่มเติมสี่เม็ดด้วยนะครับรวมสองอันนะและอีกสัปดาห์นะครับสัปดาห์ถัดไปเนี่ยก็จะมีการเดินทางของ Hawk นะครับอันนี้เขาก็อัปเดตรวมมาทีเดียวเลยนะต่อมาศึกชิงชัยกลุ่มอัศวินนะครับตารางเนี่ยก็ตามนี้นะครับใครที่เล่นอยู่นะครับ guild ไหนที่ลงแข่งก็อย่าลืมมาเช็คกันด้วยนะ สุดท้ายครับแพ็กเกจแล้วก็กิจกรรมที่สิ้นสุดลงนะครับ จะมีกิจกรรมรูเล็ต Ragnarok นะครับ กิจกรรมสุ่มสุดพิเศษ Ragnarok กับแพ็กเกจโบนัสร้านค้าเพชรเติมนะครับ แพ็กเกจลดราคาครั้งใหญ่ อุปกรณ์ฉลอง Ragnarok และสุดท้ายแพ็กเกจบูวิวัฒน์อัศวินนะครับ ก็จะถูกนำออกจากเกมนะ โอเคครับ ก็ทั้งหมดนี้นะครับจะเป็นสิ่งที่จะ Update มาในวันพรุ่งนี้นะ แล้วก็สุดท้ายนะครับเพื่อนๆอย่าลืมเก็บเพชรกันด้วยนะ เพราะว่าอีก สอง อาทิตย์เนี่ยตู้ Fest น่าจะมานะครับ และถ้าลองคิดเล่นๆนะ หลังจากตู้ Fest จบนะครับ มี collabo มาต่ออีก <laughs> กิจกรรมเนี่ยผมว่าปวดหัวแน่นอนนะ ถ้าเกิดใครดองเพชรไม่พอนะครับ เพราะว่า collabo ก็ต้องบอกว่าหายไปนานหลายเดือนแล้วนะ โอเคครับมาสุดท้ายนะครับ เดี๋ยวเรามาดูน้องล่ากันหน่อยดีกว่าว่าตัวละครตัวนี้เนี่ยมันอยู่ tier ไหนนะครับสำหรับน้องล่านะครับเซิร์ฟญี่ปุ่นหลังจากที่ Update เนี่ยเขาก็ให้คะแนนอยู่ที่ S บวกนะครับซึ่งความสามารถโดยรวมนะครับต้องบอกว่าคะแนนค่อนข้างดีเลยได้ เก้า เต็ม สิบ นะครับคะแนนรวม S บวกโหมดความยากระดับสูงเนี่ยได้ S นะครับ พี วี พี S บวก พี วี พี สาม วี สาม ก็อยู่ S บวกนะครับ Bitter Sweet เมลัชิล่าตัวนี้นะครับจะเป็นตัวละครเทศกาลนะครับไม่อยู่ในตู้ Gacha ทั่วไปนะและสำหรับน้องล่านะครับผมพูดถึงจุดอ่อนใหญ่ที่สุดของน้องล่าตัวนี้ก่อนเลยละกันมันเป็นตัวละครที่บอกเลยว่าพลังต่อสู้เนี่ยจะต่ำมากๆนะครับเพราะฉะนั้นใครที่ชอบเล่นทีมเปิดก่อนเนี่ยตัวละครตัวนี้นะครับอาจจะไม่ค่อยเหมาะกับเพื่อนๆสักเท่าไหร่นะสำหรับเซตอุปกรณ์แนะนำนะครับของน้องล่าเนี่ยเขาจะมีแนะนำสองเซตนะครับจะเป็นเซตเลือดป้องกันกับเซตเลือดแล้วก็ดูดเลือดนะครับตรงนี้ผมขอเติมไปอีกเซตหนึ่งแล้วกันป้องกันหกเลยก็ได้นะถ้าเกิดคนที่ต้องการเล่นสายถึกนะครับสำหรับออฟเสริมนะครับที่แนะนำของน้องล่าเนี่ยอย่างแรกนะครับที่เราควรจะโฟกัสนะคือเราจะต้องทำอัตราดูดเลือดให้ได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะว่ามันจะสามารถแสดงประสิทธิภาพของเอกลักษณ์ได้ดีที่สุดนะครับก็สำหรับเอกลักษณ์ทำอะไรได้นะครับเดี๋ยวเรามาดูต่อไปเลยครับสำหรับ skill แล้วก็ความสามารถของน้องล่าวาเลนไทน์นะครับทำอะไรได้บ้างท่าแรก Take My Chocolate นะครับจะสามารถโจมตีศัตรูหนึ่งเป้าหมายนะครับแล้วก็ลดเกจไม้ตายลงได้หนึ่งจุดนะครับซึ่งท่านี้เนี่ยต้องบอกว่าเหมือนกับของ merlin นะแต่ว่าเป็นเวอร์ชันอัปเกรดครับเพราะว่าเลเวลหนึ่งเนี่ยจะลดหนึ่งเกจเลเวลสองลดสองเกจนะครับแล้วก็เลเวลสามสามารถลดได้สามเกจนะแต่แน่นอนความสามารถที่ดีขึ้นนะครับมันก็แลกมากับความแรงของ skill ที่เบาลงนะครับเพราะว่าของ merlin เนี่ยรู้สึกว่ามันจะอยู่ที่ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ นะแต่ว่าน้องล่าเนี่ยเหลือเพียงแค่สองร้อยห้าสิบนะครับที่ rank เลเวลสองนะส่วนท่าที่สองนะครับ Lovely Atmosphere นะครับท่านี้ก็ต้องบอกว่าก๊อป merlin เขียวมาอีกแล้วนะ <laughs> คือเหมือนกันเลยครับสามารถสร้างโล่ให้กับสมาชิกทุกคนได้นะครับแล้วก็โล่เนี่ยจะสามารถอยู่ได้นานสอง turn นะครับส่วนท่าไม้ตายนะครับก็เหมือนเดิมเลย Summon Soul นะครับจะสามารถโจมตีศัตรูหนึ่งเป้าหมายพร้อมกับมีเอฟเฟกต์ Life Steal นะครับดูดเลือดคืนกลับมา หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ จาก damage ที่ทำได้นะและสิ่งที่โดดเด่นที่สุดของน้องล่าเขียวนะครับตัวนี้เนี่ยก็คือเอกลักษณ์เพื่อนๆ Try to Eat นะครับเมื่อเริ่มต่อสู้นะครับจะสามารถเพิ่ม stat พื้นฐานของสมาชิกทุกคนได้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จากค่า Life Steal หรือว่าค่าดูดเลือดของน้องเมลัสคิวล่าเขียวนะครับนอกจากนี้สมาชิกทุกคนยังสามารถต้านทานผลของ Ignite หรือว่าไฟไหม้ได้ด้วยนะก็สำหรับ status ที่สามารถเพิ่มได้นะครับสามารถเพิ่มได้สูงสุดอยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับนั่นหมายความว่า ถ้าเพื่อนๆทำค่า Life Steal ของน้องล่านะครับให้เป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้เนี่ยทุกตัวละครนะครับจะได้ stat พื้นฐานเพิ่มมาอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะก็ค่า Life Steal ของน้องล่านะครับเริ่มต้นอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าถ้าเราเลเวลแปดสิบนะครับแล้วก็ Awake ครบ หก แล้วนะมันจะอยู่ที่ ห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งตรงนี้ผมก็มีไปเช็ค costume มานะครับถ้าเกิดเราใส่ costume ดูดเลือดทั้งหมดนะครับได้อีก ห้า ส่วนในส่วนหัวนะหรือว่าส่วน beauty นะครับมันจะได้อีก แปดเปอร์เซ็นต์ นะนั่นหมายความว่าเราจะมีค่าดูดเลือดนะครับเริ่มต้นอยู่ที่ หกสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะเพื่อนๆก็ขาดอีก สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับที่เราจะต้องพึ่งในส่วนของไอเทมนะครับไม่ว่าจะเป็นเอฟเฟกต์ของเซตดูดเลือดนะครับหรือว่าจะเป็นออฟเสริมในช่องล่างสุดที่เป็นดูดเลือดก็ได้นะตรงนี้ก็ลอง manage ดูครับเอาให้ได้ สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ พอดีนะรวมแล้วมันก็จะครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับคนที่อยากจะเตรียมของไว้ให้น้องล่าตัวนี้นะครับส่วน Commandment นะครับก็จะเหมือนเดิมเลยเพื่อนๆเมื่อจบ turn นะครับตัวละครไหนที่ไม่ได้ทำ action นะครับจะโดน Ignite สองอันเป็นระยะเวลา ห้า turn ครับซึ่งผลนี้นะครับจะเกิดทั้งฝั่งเราแล้วก็ฝั่งศัตรูด้วยนะโอเคครับก็สำหรับข้อมูลอัปเดตข่าวสารวันนี้ก็จบเป็นที่เรียบร้อยนะครับสุดท้ายนี้นะครับผมย้ำอีกทีนะเพื่อนๆสำหรับตู้น้องเมลัสคิวล่าตู้นี้นะครับมันเป็นตู้ที่ดีมากๆตู้หนึ่งนะเพียงแต่ timing ที่ผมบอกไปว่ามันไม่ดีนะครับเพราะว่าอีกสองอาทิตย์ตู้ Fest เนี่ยมันจะมาแล้วนะทำให้เราเนี่ยควรที่จะเก็บเพชรไปเปิดตู้ Fest ก่อนนะครับเพราะว่าตู้ Fest เนี่ยมันมาน้อยกว่าตู้เทศกาลนะแต่น้อยกว่าเนี่ยจริงๆมันก็ไม่ได้สำคัญอะไรนะครับสำคัญตรงที่ตัวละคร Fest เนี่ยส่วนมาก stat นะครับบวกถึงความสามารถเนี่ยมันจะ over กว่าตัวละครปกตินะก็ใครที่จะเปิดตู้น้องล่านะครับก็ลองตัดสินใจกันดูดีๆนะแต่สำหรับผมเนี่ยบอกเลยว่าเปิดแน่นอนนะครับก็ใครที่ไม่เปิดนะครับมาช่วยผมลุ้นได้นะในคลิปเปิด Gacha ของวันพรุ่งนี้นะครับโอเคครับก็สำหรับคลิปวันนี้เดี๋ยวผมเอาไว้เท่านี้จริงๆนะครับแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้เดี๋ยวผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
シャイニングスター綴れば夢に眠る幻が手のひらに降り注ぐ新たな世界へ I'll be for my sensation 果てしない道の向こうでまぶたの裏。